สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกๆคนเลยเลยมื้อนี้แม่สีวิไลก็สิพาไปขุดกระปูตามทุ่งนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปก็บ่ได้ไปผู้เดียวไปกับลูกชายเบิดสามคนไปหาขุดกระปูมาแจ้วกินตอนเพลหั่นนะติดตามรับชมไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดี
สบายดี ตอนนี้ก็เห็นในหูหูหนึ่งหูใหญ่ใหญ่เนี่ยสิขุดเอาแล้วมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขุดสิมีกบบ่เนาะหรือว่าสิมีกระปูเนาะพ่อกบเฮาไข่แน่เนาะพอสิได้กินเพชรนี่กบไปจักเนาะมีกบเฮ้อแม่แม่สีบ่ได้เสียมาแกงนี่ไปบ่ได้ไปไกลหรอกไปแถวนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกไปนำอืมหูบักไงโอ้จักว่ามีกบก็บ่ตอนนี้ก็จกเอากระปูก่อนเห็นเนี่ยมีกบพร้อมมันเนาะสงสัยกบพร้อมเลยโอ้ไล่แดดตัวแม่ตัวผู้ไล่ตัวแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่หักไข่มันมันมันอะดีมันอะดอเอาเมื่อป่นกินเที่ยงเพชรนี่ตอนนี้ว่าสิวิไลเพิ่นกากปะกู้คุณเขียวขุดกับน้องเพิ่นอยากช่วยแม่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้บ่ลูกได้โอ้ยได้หลายบ่ล่ะโอ้ยต้นนี้ก็เห็นในหูนมันจะมีครบอยู่มันได้ได้กระปูนี่กาจิเมื่อแม่นพักไปหนึ่งกินกับป่นกระปูแล้วคันบ่หากระปูป่นก็จักสิหาหยังนอบ้านนอกบ้านนาหานอพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมไปนำกันเด้อกระปูนานี่กว่าสิจะกินกระเดิกทลายว้าวเหาะเด้อเนาะอืมโอ้ยโตก็โตน้อยๆหนึงน้อยแท้น้อยว่า โอ้โหใหญ่ๆสิมีกบอยู่บ่น้องเบิ่งข่อยสิขุดเบิ่งอ๋อตัวหูใหญ่ขนาด ตอนนี้ก็ได้กระปูสองสี่หกเจ็ดแปดเฮาก็ได้แปดโตจะคุณเขียวหาอีกก่อนเดี๋ยวน้อยตะเว้นบ่ายเนี่ยผมจะอยากกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณหากระปูก่อนบัดนี้ ไปลาไปไป ห่านเห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยกระปูกระตูโอ้ไรตะปูเนาะลูกชายก็ลูกชายมีแต่ตูถึก
แม่ฮักกามันออกแน่
หักก้ามันออกบ่ลูก
อืมกบมือ
โอ้ กบมือบลาบ่ลูกอื
อืมแกมันก็เอาไป
ม ไรกระตูถึกบ่มีตูแม่อะโอ้จักน้อยยังสิเมื่อหาอีกก้อนจักน้อย
ทิมสรุปนี่
เพราะว่าท่านอะไรหลายเติมนะจักสิแกงจักสิป่นเด้อคือว่าเยอะแกงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไอ้ที่ว่า
จากคุณเขียวหายากเมื่อละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากระปูกับมันหายากมันไม่อยากมีกระปูปานไหนเนาะกระปูหน้ามันก็เลิก
อายมันเลิก
เมื่อแล้วก็สิแกงแกงใส่ผักอีหุ่มลองเบิ่งขุดก่อนขุดอีกก่อนจักหน่อย
ตรงไหน
ตัวตื้นนะขุดลงไปหน่อยเดียวก็เห็นโดดฮะหันตัวแม่
ตัวผู้
อันนี้ก็ได้ตัวแม่ทิ้งใส่กับคู่ก่อน
ตัวผู้
ได้หลายเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอก็สิเมื่อแล้วเพราะว่าบ้าวคำพ้องเพิ่นก็อยากกินข้าวเด้อมาก็มากับเด็กน้อยเนาะเมื่อละก็สิแกงแกงใส่ผักอีหุ่มเบาสิป่นละกินป่นละชุดก้อนนี่ก็ได้อยากแกงเบิ่งกินแกงบัดนี้นั่นนี่แม่สีวิไลก็สิเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องมาพบกันแต่เฮิรนเด้อเพราะว่าว่าวคำพ้องก็เพิ่นอยากกินข้าวแห้งน่ะนะเพิ่นก็ให้เพิ่นก็อยากเมื่อกินข้าวล่ะมันเพศเนี่ยค่ายเลยนะย่างเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องมันแดดแห้งแล้วนะพาเขาเมื่อเล็กน้อยนั่นกับมันแดดแล้วมาเฮ็ดกินแกงกระปูแต่เฮิรนพุ่นแหละบ่ว่าสิป่นก็บ่ได้ป่นสิแกงเอาพ่อแม่พี่น้องคิดอยากกินแกงหั่นน่ะเอาก็เอาหลอกมันไหนพ่อแม่พี่น้องหลอกมันสิแกงใส่กระปูแซ่บหลอกผักอีหุ่มสิบ่ได้ขึ้นเขียวเอาผักอีหุ่มเฮอแม่มากมันก็เอาละมาอ่อนมันก็เอา
นี่
เอามาแกงใส่มันจังแซ่บ
นี่มา
มีนี่ก็เอาผักดอกผักอิรุมมาแกงใส่กระปูก่อน แกงใส่กระปูนามันจังแซ่บนะผู้เด้อบ่เคยเฮ็ดกันลองเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ดอกขาวๆดอกงามๆนี่ ดอกก็งามงาม งามแล้วก็จะแกงใส่กระปู ย่าป่นนะนะพ่อแม่พี่น้องคิดอยากแกง สดน้ำมันจังแซ่บ มันจังนัว กินได้สุก้อนป่นเปลี่ยนเมนูเป็นแกงบัดนี้นั่น ได้เติบได้พอแล้วสิไปแกงใส่ เอ๊ะ สิไปแกงใส่กับกระปู กิน ไปแกงใส่คือมันแซ่บนะพร้อมพอดีแซ่บได้ซ้ำนี้ จิไปแกงกระปูต่อวันนี้นั่นกินข้าวจะกินข้าวแห้งในเพลนะ สิล้างกระปูแกง กระปูก็ได้แต่พ่อแกงเนาะ พอแล้วกินกับเด็กน้อยสามคน ล้างกระปูแกงก่อน ตอนนี้ก็สิล้างกระปูแล้วแล้ว
เออเชื่อเธอใครก็นะ
เพราะว่ากระปูก็ได้บ่ได้ก็มันฮ้อนแดด ยานเด็กน้อยฮ้อนน่ะนะ ได้พามา เพราะว่าพอได้กินก็พอแล้ว โอ้ยชุมาจูดผมคอยใด
ไม่ได้ดู
โอ้เพื่ออย่าจูดผมแม่ดู แกงกระปูน่ะคือว่าผักอิรุมก็เอาใส่พร้อมเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันจะได้แซ่บนะ ผู้เด้อบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บ ปิด ตอนนี้ก็สิตำข้าวเบอกับมักพริกใส่ สิแกงกระปู มันจะแซ่บ ใส่ผักเทียมให้มันหอม ลองแกงใส่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดจ้ะ มันจะแซ่บ ปิดก่อน จะตำมักพริกกับข้าวเบื่อใส่กันแล้วก็ สิเอาใส่แล้วก็สิแกงเลย มันโพดแล้วก็อย่าออกมากิน อยากเขาแห้งนะ ถอกน้ำใส่ก่อน แล้วก็ปรุงน้ำลัง ปรุงไปเด็กไปงอกก่อน มันเป็นนัว ใส่หลายมันสิโดน ปลาแดก คันผักหอมเจอให้มันพดก่อนหา เอาจังเอาลงน้ำดังคาดปลาแดกบ่ได้ของเสพ นี่ก็คือใส่ขะเบือใส่เครื่องครบไว้ได้นะ ใส่บาเดียว ใส่บาเดียวเฮาจะได้ไปแกงแล้วบัดนี้ ก็เมืองหน้าตามนออกมาเป็นจังไงแซ่บแน่นอน นี่หม้อแกงกระปูข่อยกระพดได้นะ โอ้น่ากินขนาด แกงกระปูใส่โอ้ยแกงกระปูใส่ผักอีหุ่ม ผู้ใดผู้ใดบ่เคยแกงลองแกงเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ข่อยสิเอาผักหอมใส่กัน ตอนนี้ก็ข่อยสิเอาผักหอมใส่น้ำมันพดแล้ว ผักหอมก็ข่อยล้างได้แหละล้างถา กินข้าวก่อนบัดนี้แกงกระปู แกงกระปูใส่ผักอีหุ่ม อืม แซ่บอร่อยดีดี
พี่ไม่
เด็ด
ค่ะ
ก็คอยเอาใส่กระตุกเลยออกไปกินข้าวเลยบัดนี้
เอาแน่ค่ะ
แกงกระปูก็แซ่บแซ่บอืม แซ่บอี เรื่องบ่เคยแกงแกงเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอสิไปได้เพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นไปเวียกเพิ่น ได้กินข้าวกับลูกเพียงเพน นี่ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม มื้อนี้คลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบคุณ ที่ติดตามรับชม แม่สิได้ก็บ่ค่อยเว้าเก่งเนาะขอโทษขออภัยนำหลายๆได้ที่ ติดตามรับชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย